สวัสดีครับ วันนี้กลับพบกับรายการ StyleGuu อี พี ที่
เท่าไหร่วะ
สามสิบเจ็ด วันนี้อยู่ที่ไหนคุณท็อป
วันนี้อยู่ที่ร้าน Axotic Cafe นะครับเป็นคาเฟ่นี้เลย
นี่แมวเหรอ
คาเฟ่น้อง คาเฟ่หมาคาเฟ่หมาใหญ่นะฮะ
อ๋อหมาใหญ่นะฮะ
อยู่แถวสุคนธสวัสดิ์นั่นเองนะครับ
คือปกติเคยไปคาเฟ่หมาไหมคุณท็อปเนี่ย
ไม่เคยเลยนี่เป็นครั้งแรกแล้วก็เป็นทาสหมาด้วยก็แบบเออเข้าทางอะไรเงี้ย
แต่ผมเห็น story คุณถ่ายแมวอ่ะ
ผมทาสหมาด้วยทาสแมวด้วยเออสองทาสเลยแต่หมาแต่หมาจะมากกว่านิดนึง
อ๋อสองท่าเลยนะ อ๋อโอเค หมามากกว่านิดนึง
อ่า
แล้ววันนี้แขกรับเชิญเป็นใคร เอ
แขกรับเชิญวันนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นยูทูบเบอร์เหมือนกัน
อ เชย
เขามีช่องของเขาเหมือนกัน
จริงปะเนี่ย
แล้วผมเนี่ยผมต่อไปเนี่ยผมกำลังจะได้ไปออกช่องเขาด้วยผมตื่นเต้นมากเลยทำตัวไม่ถูกเลย
ก็คือว่าถ่ายช่องวันเดียวกันใช่ไหม
ใช่ผมต้องไปออกช่องเขาอีกเนี่ย
เชย
เขาเป็นสาวสวยคนหนึ่ง
อืม
แต่ว่าจะเป็นใครเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าจะเป็นใคร
ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเป็นใคร เจอกัน โอเค สอง เออ
วันนี้มาแจมกับช่อง StyleGuu กับจุ๊บอาซา
เออ ว่าคุณจุ๊บเม่เป็นคนชอบหมาไหมฮะ
ชอบค่ะ ชอบหมา
เลี้ยงไหมเลี้ยงหมาไหม
ชอบอะไรที่มันน่ารักเลี้ยงไม่ได้แม่ไม่ให้เลี้ยงอ่ะ
อ๋อ โอเค โอเค เดี๋ยวมาดูนะว่าวันนี้จะมีหมาพันธุ์ไหนบ้าง
ได้ค่ะ
โอเค ไปเลย
ไป นี่ ตอนนี้ชื่อดาร์คช็อกนะฮะ
อ่ารักช็อกนะฮะ เป็นพันธุ์อะไรครับคุณจุ๊บ
พัน พันอะไรวะ
มันแข้งมันขา
พันแข้งพันขาไม่ได้ พันเคอร์กี้
เออ
คอกี้
เล่นมุกปะครับเนี่ย เออ
เล่นมุกเล่นมุกร้อยแก้อยู่
อ๋อ
เออคอกี้เออ
ที่หลังจะไม่แก้แล้ว
เชื่องมากเลยนะ
ใช
จุ๊บ่ใช่ไหมเชื่อง
อืม
หมาครับ พิธีกรของเรากับแขกรับเชิญนี่ หมาเมินเหรอ แน่เลยอะ เอ้ยง่วงวะเนี่ยเราอะฮะ ง่วงปะเนี่ย เออ เขาชอบสาว แต่หมา <laughs> เร็วมาก
เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปดูน้องหมาข้างในกันตัวใหญ่มาก
อ่ะ เออ ปึ๊บปึ๊บ ปกตินี่ชอบหมาพันธุ์เล็กหรือพันธุ์ใหญ่ครับ
ชอบ เอาจริงๆใช่ไหม
อืมจริงๆเลย
อืมชอบพันธุ์ใหญ่เพราะว่า ตั้งแต่แรกๆที่ชอบหมาชอบแบบ เหมือนแบบประมาณแบบ feel แบบเฝ้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ไม่ได้ชอบแบบหมาแบบที่แบบน่ารักน่ารักอะไรเท่าไหร่แบบ เลี้ยงเล่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่นี่ก็พอตอนนี้คือคือชอบทั้งทั้งแบบเลี้ยงไว้น่ารักกับเลี้ยงไว้เฝ้าบ้านชอบทั้งสองแบบเลย
แล้วถ้าแล้วถ้าแบบมีโอกาสได้เลี้ยงอ่ะจะเลี้ยงหมาพันธุ์อะไร
แต่แต่ มันมีอยู่ในใจหลายพันธุ์อ่ะตอนเนี้ยมันมี ที่ที่อยากเลี้ยงนะ
อ่า
อ่ะถ้าพันธุ์ไทยก็จะเป็นบางบางแก้วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าที่ไม่ใช่พันธุ์ไทยก็จะมีในใจก็จะเป็นชิบะ
อ๋อ
มีปอม
เออ
มีไซบีเรียน
โอเค อ่าเดี๋ยวถามถามคุณจุ๊บบ้างครับคุณจุ๊บอันนี้
คุณจุ๊บครับผมจะถามว่าเมื่อไหร่คุณจะกลับครับเอ้ยหยอกหยอกครับ
กลับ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 
ถือถือไม้ด้วยฮะ
เป็ดไม่ได้เป็นเป็ดฮะ
ถามว่าปกติเนี่ยถามเลยไหม
อ่า เอาเลย
ปกติเนี่ยชอบเป็นคนชอบหมาอยู่แล้วไหมชอบหมาพันธุ์เล็กหรือพันธุ์ใหญ่
ใช่เป็นคนชอบ ชอบทุกพันธุ์เลยค่ะเป็นเป็นรักเป็นคนรักสัตว์อืม
จริงเหรอ
เป็นผู้หญิงรักสัตว์ใช่ไหมลูกอืม
แล้วถ้าแบบถ้ามีโอกาสได้เลี้ยงจะเลี้ยงพันธุ์อะไรครับ
อ่า
ไซบีเรียน
ไซบีเรียน
คือ
อืมเพราะว่า
แต่เป็นเป็นหมาแบบ
หนึ่งเดียวในใจ
hyper นะไซบีเรียนอ่ะ
เออ
ใช่แล้วแล้วเหมาะกับเรา
อ๋อ hyper เหมือน
อื
อืม
กัน
มหรือเปล่า
มั้ง
ไม่ชอบถ้าถ้าแบบเอาสาระเลยชอบไซบีเรียนเฮ้ย
มุก
มุก
อ๋อ
ชอบไซบีเรียนเพราะว่าหน้ามันหล่อ
เพราะว่ามันหัดสกี
เออเออเออ
หน้ามันหล่อ
ได้
หมามองด้วยเออ
ใช่ไหมมันหัดสกีได้นะไซบีเรียนอ่ะ
ใช่ใช่
ไซบีเรียนหัดสกี
เอาเหรอ เอามุก
หัดกี้
อ๋อ
ครับคุณโจ้คุณท็อปพาไปดูหมาแล้วเนี่ยครับเออมันเป็นไงครับ
ครับผม ไปค่ะ
ไปดู
อันนี้น้องพันธุ์อะไรคะอันนี้หมี
เออนี่พันธุ์อะไรไม่รู้อ่ะมันติดอยู่ที่ปากนึกไม่ออก
พันธุ์อะไรครับ พันธุ์ลำหรือเปล่า
ฮะ
พันเชือกตาม
เชื่อ
มาแล้วไซบีเรียน
พันธุ์ข้าวเหนียวครับ
พันข้าวเหนียว มา
ไหนครับ
น้องไซ
แล้วไซบีเรียนนั่นน่ะตรงไหนนี่นี่
ไซบีเรียน นี่ครับเป็นหมาที่คุณจุ๊บเขาชอบนะฮะจะมาแล้วนะฮะ
ใช่เราชอบไซบีเรียน
เอ้
คุณผู้ชม
มากเลย
ยเข้าทางนี้เลย
นี่มาแล้วมาแล้ว
น่ารัก
ไอ้สองตัวนี้มันไม่ค่อยอยู่ถาวรนะมันอยู่แล้วก็หนี
ดูอยู่ถาวร
สโนว์สโนว์มองกล้องหน่อยเออ เออ นี่งี้
ดีอ่ะสวัสดีค่ะ
โคตรหล่อไอ้เวน
ไม่ได้
นี่
เฮ้ยทำไมข้าไม่ได้มุกแบบ
โกเมดโกเมดโกเมดไปไหน ใหญ่มาก เออ น่ารักสุด นะฮะ โคเมดกลับแล้วนะฮะ โคเมดกับโดจิ โอ้ย
น่ารัก
ตัวใหญ่เวอร์ หมายักษ์หมายักษ์ นี
หมาใหญ่ที่ที่ร้องเจ็บตรงคอป่ะ
่ ทำไมอ่ะ
อ๋อนั่นมันแว่นใหญ่
เออ มาว่าเป็นใหญ่ก็มา
รู้สึกไงกับการได้มาคาเฟ่น้องหมา
ออยชอบค่ะน้องหมาน่ารัก
ชอบน้องหมา หมาปกติเป็นเป็น
น่ารักเหมือนเราเลย
อ่า
ปกติเป็นทาสหมาอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เป็นทาสหมาทาสแมวอะไรอย่างนี้อุ้ยน้องเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม น้องน่ารักมากเลย
น่ารักค่ะ
เฉยๆแต่วันนี้เอ่อสั่งเมนูอะไรเนี่ย
วันนี้วันนี้วันนี้จุ๊บสั่งสตรอเบอรี่
นมเย็น
นมเย็น
อุตส่าห์ท่องชื่อมาให้เกียรติด้วย สตรอเบอรี่ชีสเค้ก
สตรอเบอรี่ชีสเค้กนี
แต่เรากินไปแล้ว
่ อันนี้เป็นโกโก้มิ้นท์หรือมิ้นท์โกโก้นะฮะส่วนของผมจะเป็น ช็อกโกบราวนี่อืม
อย่าใช่
ชิมหน่อยชิมหน่อย
ชิมหน่อย
ชิมแล้ว
รีวิวรสชาติหน่อย
เป็นยังไงบ้างครับ
เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยนะ
อืม
อร่อยค่ะ
อาถามเป็นคะแนนดีกว่าให้กี่คะแนนเต็มสิบ
ให้เต็มสิบเหรอเราให้ให้แปดละกัน
อ่า แต่ที่มือเขาชูด้วย คุณท็อปเหรอครับ
เฮ้ยขอว้าวด้วยดิเวลากินอ่ะ
เออ acting
เอาใหม่เอาใหม่
ว้าวจริง
โฆษณา acting โฆษณา
เอาใหม่ห้าสี่สามสอง
อ้าว เชยอ้าว เชย อ้าว เชย
ไม่เชื่อเลยเนี่ย ไม่มีอะไรวะเนี่ย
อันนี้ ให้เก้าเพราะว่า
อ๋อเพราะว่า
คุณคุณคุณต้องกินบราวนี่มันด้วยนะ
ความ ไม่มันมันได้เป็นเศษบราวนี่ที่ติดหลอดไป
อ๋
ใช้
มันมัน
อ
คำว่าเศษเบานี่เลยนะฮะ
ไม่ที่มันเป็นชิ้นเล็กๆไง
เจ้าของร้านได้ยิน
ที่มันไม่ที่มันเป็นชิ้นเล็กๆที่มันขึ้นในหลอดได้เออมันก็มัน
อ๋อชิ้นเล็กๆอ๋อ
อืม
เข้มข้น
เข้มข้น
อืม
ช็อกโกแลตเข้มข้นบราวนี่เข้มข้นก็ให้เก้าแต่ว่าอยากได้เข้มเข้มข้นกว่านี้อีกนิดนึง
อืม
โคตรกว่านี้
อาจจะชอบอะไรที่มันเข้มข้นไง
คนคักคัก
เก้าเก้าเก้าอร่อยอร่อย
อื มอร่อยเนาะ
เนี่ยเมนูเนี่ยถ้าใครมาต้องโดนถ้าเป็นสายช็อกโกแลตเนี่ยห้ามพลาด
อืม
อ่าแล้วโดยรวมร้านนี้จุ๊บว่าไงครับโดยรวม
โดยรวมร้านนี้โดยรวมร้านนี้ก็ให้เต็มสิบนะคะ
โดยรวมให้กี่คะแนน
เออ
อืมเพราะว่า
หมาน่ารักน้องน้องหมาเขาจะปล่อยเป็นรอบๆเนอะมีทั้งหมดห้ารอบใช่ไหม
ใช่ อืมรอบละ
สองชั่วโมงนี่
เออ
รอบละสองชั่วโมง
สองชั่วโมงมีรอบแรกสิบโมงครึ่งเที่ยงครึ่ง
อ่า
บ่ายครึ่ง
อืม
หรือว่าหรือเปล่าว่ากูมั่วปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นให้เดี๋ยวขึ้นให้แล้วกันว่าจะมี
บ่ายสอง อ่ะเดี๋ยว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 ขึ้นรายละเอียดให้นะคะแล้วก็ร้านสะอาด
รอบ ก็น้องหมา อืมอ่ะต่อฮะ
การเดินทางมาไม่ง่าย
ไม่ง่าย งั้นไม่ต้องมาแล้ว
<laughs> ไม่ยาก ไม่ยากหรือเปล่า
มุก เอาเป็นมุกใช่ไหมครับมุกฮะโอ้โห
โมโม รอโมบายอยู่
อ่ะการเดินทาง ห้าสี่สามสอง action
การเดินทาง
อย่างเนี่ย การเดินทางนี่ก
คือการเรียนรู้
็ไม่
การเรียนรู้
ไม่ไม่ยากเท่าไหร่ถ้าคนที่ถ้าคนที่ไม่มีรถประจำ ไม่มีรถ <laughs> ไม่มีรถส่วนตัวเนี่ยนั่งรถประจำทางได้เราสามารถขึ้นรถเมล์สายหนึ่งห้าหกได้ขึ้นฝั่งตรงข้ามบิ๊กซีลาดพร้าว
อ่า อ่าเป๊ะ
คือรถเมล์จะผ่านผ่านตรงข้ามร้านเลยลงแล้วก็ข้ามฝั่งมาครับถ้ามีรถส่วนตัวมาก็เข้ามาทาง
อืม อืม
มาทางลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดก็ได้เข้ามาทางเส้นสุคนธสวัสดิ์ฮะ
คงค่าเข้าอะไรไงครับที่นี่
อืม
ค่าเข้าจริงๆค่าเข้ามันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเราซื้อพร้อมน้ำพร้อมเซตเนี่ย
ถ้าเราจะเป็นเซตเมนูนี้นี่ถ้าจะไปซื้อตุ้ยถ้าจะซื้อเป็นเซต
อ่า
ถ้าจะซุยซุยคืออะไรครับคุณผู้ชมถ้าจะไปซุย
ถ้าจะถ้าจะมีเป็นเซตอันนี้ก็คือจะเป็นแบบได้น้ำหนึ่งแก้วพร้อมค่าเข้าหนึ่งคนพร้อมบัตรหนึ่งใบ
อ่า อ่า อันนี้เสียกี่บาทครับ
พร้อมบัตรหนึ่งใบนี้จะอยู่ที่สองร้อยสามสิบนะคะ
สองร้อยสามสิบ รวมพร้อมน้ำ
เขาจะมีเป็นเซตเลยนี่ เลือกได้
อ่า
เลือกได้ตามกำลังทรัพย์ของเรา
ตามที่คุณ สะดวก
แจกวับหน่อยแจกวับหน่อย
นะคะ
อ่าเดี๋ยวเรามาแจกวาร์ปคุณจุ๊บดีกว่าว่า Facebook ไอ จี แล้วก็ฝากช่องด้วยก็ได้
จี Tinder โอมี
Tinder ไม่ม
Tinder O
ี เออ
มี Twitter ฝากฝากให้หมดเลยครับ
อ่า ชื่อ อ่าเอาอะไรก่อนดีวะ Facebook Facebook ชื่อยาวมาก อันสยาพอสุปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างเออ
ศิลาสัตย์กุลนะคะ เดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างแล้วก็ ไอ จี อันสยา
มีลืม ไอ จี ของตัวเองด้วยนะครับ
dot sk dot j เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ข้างล่างแล้วกัน
แล้วก็ Channel YouTube
แล้วก็ Channel นะคะ จุบอันซ่า Channel นะคะ ฝากไปกด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ
แล้วก็ Tinder โอมิ
Subscribe
Tinder โอมิ
ก็ติดตาม มันก็อันเดียวกันปะวะ
เอออันเดียวกัน กดอ่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้
กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์เพื่อ
อ่า
มาจบรายการนะครับไปใครไม่รู้
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
I love you.
ครับแล้วนี่ก็ เดี๋ยวเราไปกินกันต่อนะฮะ
ฝากช่อง
เพราะนี่คือสไตล์ใครไม่รู้
กิน แต่สไตล์กูแน่นอน
อ๋อ
อ่า